สวัสดีครับ ร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องตัวไหนรุ่นอะไร เดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับ วันนี้จะมารีวิวกล้องค่าย Discovery นะครับ รุ่นนี้เลยครับผม vtz หก ยี่สิบสี่ คูณ สี่สิบสอง sfir นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็จะอันดับแรกเลยก็มีฝาปิดข้างหลังให้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น ฝากระดกครับผม ฝากระดกปิดให้ครับ รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีที่ปรับตาหลังให้นะครับ ไว้เลื่อนสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นการปรับซูม หกถึงยี่สิบสี่ เท่านะครับ นี่ก็มีแง่งเลื่อนไปเลย หกถึงยี่สิบสี่ เท่า นี่ก็จะเป็นไฟนะครับ เขียวแดงนะครับ แล้วก็เป็นเส้นธรรมดาครับผม ปรับตรงนี้เลย ก็นี่ set zero ครับ เส้นเล็ง ขึ้นบนซ้ายขวาครับผม นี่ก็ระยะนะครับ ข้างนี้ก็เป็นระยะ ปรับระยะได้เลยครับ ขอท่อ ยี่สิบห้า มิลครับผม หน้าเลนส์ สี่สิบสอง ครับ แท้ ค่าย Discovery ครับผม มีใบเซอร์รับประกันครับ กระจกใสกิ๊กครับผม แต่ผมจะเปิด ไฟให้ดูนะครับผม ถ่ายกันเรียวๆเลยนะครับผม นี่เลยครับ ก็ ไฟชัดมากนะครับผม รุ่นนี้ นี่ มันจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับ เพราะถ่ายคนเดียว มีไฟเขียวไฟแดงครับ สักครู่นะครับผม นี่ นี่ก็จะเป็นเส้นเล็งไฟสีแดง นี่ก็เป็นเส้นเล็งธรรมดาครับ ชัดนะครับ ยิ่งมืดยิ่งชัดนะครับผมนี่มันจะเป็นไฟสะท้อนขึ้นมามันก็ จะนี่หน่อยนี่เห็นเห็นไหมครับ พอมันบังแสงนิดนึงมันก็จะชัดแจ๋วมากเลยครับผมเป็นเส้นเล็ง นี่ก็เป็นตัวนี้เลยครับใหม่ล่าสุดครับผมของค่าย Discovery รุ่น vtz นะครับ จะมี ฝาปิดข้างหลังฝากระดกข้างหน้าครับผมแล้วจะมีของแถมมาครับก็จะเป็นท่อบังแสงครับใส่ข้างหน้าแล้วก็เป็น วงล้อนะครับไว้ใส่ ปรับระยะความไกลครับมันจะง่ายสำหรับการปรับนะครับ นี่ก็เป็นคู่มือครับค่าย Discovery แท้นะครับผม ก็เป็นมีผ้าเช็ดในตัวนะครับ โปรโมชั่นของแถมตอนนี้ของทางร้านนะครับก็จะมีระดับน้ำตั้งกล้องนะครับผมนี่ ตั้งเลย ก็เป็นขาจับกล้องนะครับยี่สิบห้ามิลครับรางสิบเอ็ดมิลยี่สิบมิลบอกได้นะครับ เลือกได้เลย ก็ไฟฉายคาดหัวครับลูกค้าชอบมากครับตัวนี้ ตอนกลางคืนนี่ใช้ประโยชน์ได้ดีมากเลยครับผม ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับเราก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ดีมากรุ่นนี้ นี่ สว่างมากครับผม มีสองระดับนะครับ ฝากร้านอินสุวรรณกรุ๊ปด้วยนะครับผมใครสนใจ สั่งซื้อนะครับผมจะแปะ ช่องทางการติดต่อให้นะครับผมใต้คลิปได้เลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามร้านอินสุวรรณกรุ๊ปด้วยนะครับขอบคุณครับ